สวัสดีครับ วันนี้ผมมาชวนเล่นเกม Splendor หรือเกมค้าเพชรนั่นเองนะครับ เกมนี้เล่นได้ทั้งหมด 2-4 คนนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่เล่นง่ายมาก เวลาคนที่มาเล่นที่ร้านเนี่ย ผมก็จะแนะนำเกมนี้เป็นเกมแรก ๆ เลยสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นบอร์ดเกมเลย เพราะว่ามันใช้แค่ action เดียวหรือการกระทำเดียวนั่นเอง เกมนี้ก็ผมซื้อมาให้ลูกเล่นเนี่ยตั้งแต่ลูกอายุประมาณ 3 ขวบถึง 4 ขวบเองคนเล็กนะครับ ก็สามารถเล่นได้แต่กล่องมันจะเขียนไว้ว่าเล่นได้ตั้งแต่ 10 ขวบขึ้นไปเนาะแล้วก็ใช้เวลา 30 นาที แต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย ผมว่าก็อาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงเพราะว่าเขาก็ยังคิดไม่ออกว่าเขาจะทำอะไรยังไงดี ซึ่งพอเล่นจบเกมแรกไปแล้วเนี่ย ส่วนมากก็อยากเล่นต่อกันทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าวิธีเล่นมันเล่นกันยังไง ไปดูกันเลยครับ การ set up เนี่ย ถ้าเราเล่นทั้งหมด 4 คนก็คือเอาเพชรทั้งหมดออกมาวางได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราเล่นกัน 3 คนเนี่ย เราก็จะเอาเพชรออก 2 เม็ดอย่างละ 2 เม็ดเนาะ ถ้าเล่น 3 คน เก็บเข้ากล่อง ยกเว้นสีทองนะครับ สีทองเท่าเดิม แต่ถ้าเราเล่นกัน 2 คนเนี่ย ก็จะเอาออกอย่างละ 3 เม็ดนะครับ นี่อันนี้คือการเล่น 2 คนนะ พวกนี้ก็เอาเก็บเข้าไปได้เลย นี่นะครับ เรามาพูดถึงภาพรวมก่อนนะครับ ภาพรวมของเกมค้าเพชรเนี่ยก็คือใครได้ 15 แต้มก่อนชนะ แต้มดูจากไหน แต้มดูจากการ์ดเลยครับ การ์ดแต่ละใบจะบอกมีแต้มบอกอยู่ตรงนี้เนาะ การ์ดใบนี้ก็ 2 แต้ม การ์ดใบนี้ 5 แต้ม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ใครได้ 15 แต้มก่อนชนะ และเมื่อจบเกมเนี่ย ถ้าแต้มเสมอกัน ใครมีการ์ดน้อยกว่าชนะนะครับ การ์ดน้อยกว่าชนะ ไม่ใช่ว่าคนมีการ์ดเยอะแล้วแต้มเท่ากัน คนมีการ์ดเยอะชนะนะ อันนี้ต้องจำไว้ดีว่า คนที่มีการ์ดน้อยกว่าชนะ เขาถือว่าเหมือนแบบเราซื้อแต่เพชรน้ำดีอยู่ที่ตัวเราไม่ได้ซื้อเพชรแบบมัวๆซั่วๆอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็การ์ดเนี่ยก็จะแบ่งเป็นเลเวล1เลเวล2เลเวล3การ์ดเลเวล3ก็จะมีคะแนนเยอะหน่อย อย่างตรงนี้ก็จะมี 5 แต้ม นี่การ์ด2ใบนี้ก็จะมี 5 แต้มกับ 3 แต้ม การ์ดเลเวล2ก็จะมี 2 แต้มบ้าง 1 แต้มบ้าง แล้วก็อาจจะมี 3 แต้มปนมานะ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็ส่วนการ์ดเลเวล1เนี่ยก็จะมีแต้ม 1 แต้มมาบ้างนะครับ แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยมีแต้มเท่าไหร่ เมื่อเข้า turn เราแล้วเนี่ยทำอะไรได้บ้าง เราเลือกทำได้แค่ 1 อย่างเท่านั้นนะครับ จากทั้งหมด 4 อย่างเลือกทำได้แค่อย่างเดียวจากทั้งหมด 4 อย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือ 1. การหยิบเพชร การหยิบเพชรไม่ซ้ำกันนั่นเอง การหยิบเพชรไม่ซ้ำกันหยิบยังไง 1 2 3 อย่างนี้สีไม่ซ้ำกันนะครับ 3 เม็ด อันนี้คือการหยิบเพชร อย่างแรกนะครับ 2 การหยิบเพชร ที่สีซ้ำกันนะครับคือหยิบได้แค่2เม็ดเท่านั้น จากปกติถ้าเราหยิบสีไม่ซ้ำกันเนี่ยเราหยิบได้3เม็ดเนาะแต่ถ้าเราหยิบสีซ้ำกันเนี่ยเราจะหยิบได้แค่2เม็ดเท่านั้นนะครับ แล้วก็เงื่อนไขของการหยิบ เพชรสีซ้ำกันเนี่ยมันมีเงื่อนไขตรงนี้อย่างหนึ่งคือเมื่อไหร่ที่กองเพชรอะเหลือต่ำกว่า4เม็ดเนี่ยเราไม่สามารถหยิบเพชรซ้ำได้อย่างเช่นตรงนี้ที่กองเนี่ยมันมีเพชรเหลือ เพชรสีเขียวเหลือ3เม็ดเราไม่สามารถหยิบ2เม็ดแบบนี้ได้นะครับ ต้องมี4เม็ดเท่านั้นนะถ้ามี4เม็ดเนี่ยเราสามารถหยิบ2เม็ดแบบนี้ได้นะครับแต่ถ้าต่ำกว่า4ไม่สามารถหยิบได้นะครับผม อ่ะแล้วก็มาดูวิธีหยิบเพชรแบบที่3กันวิธีหยิบเพชรแบบที่3คือ เพชรสีทองครับเพชรสีทองนี่แทนเพชรสีอะไรก็ได้เลยนะอย่างเราหยิบเพชรสีทองมาเนี่ยเราอยากให้เป็นสีแดงก็ได้เหมือนกันเป็นต้นนะครับเนี่ยเมื่อเราหยิบเพชรสีทองมาแล้วเนี่ยเราต้องจองไพ่ใบหนึ่ง จองการ์ดใบหนึ่งเนาะ เช่นผมหยิบสีทองอันนี้มาผมจองการ์ดใบนี้เป็นต้น การ์ดใบนี้ก็ยังไม่ให้คะแนนเรานะครับการ์ดที่จองจะไม่ได้คะแนนเนาะเราก็ยังไม่ได้ความสามารถของการ์ดนะสามารถหยิบจองได้เลยแล้วก็วางข้างๆเราได้เลยแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดใบใหม่ เป็นต้นเนาะอันนี้คือการหยิบเพชรแบบที่3แล้วก็อย่างที่4นี่คือการซื้อการ์ด การซื้อการ์ดซื้อไงสมมุติว่าเรามีเพชรแล้วอันนี้มีเพชรอยู่ที่เราแล้วเนาะมีเพชรแบบนี้แบบนี้แบบนี้ สมมติเพชรแบบนี้มี5เม็ด มี6เม็ดแล้วกัน มีแบบนี้แล้วกัน ผมจะซื้อการ์ดใบนี้ เฮ้ยการ์ดใบนี้ซื้อไม่ได้จะซื้อการ์ดใบไหนดีนะ สมมติผมหยิบเพชรให้ครบก่อนดีกว่า หยิบอันนี้2เม็ด สมมติผมมีเพชรอยู่เท่านี้เนาะ แล้วผมก็ตอนนี้ผมเลือกซื้อการ์ดใบนี้ก็คือใช้สีขาว2สีน้ำเงิน2แล้วก็สีแดง1นะครับผมก็จ่ายสีขาว2สีน้ำเงิน2แล้วก็สีแดงอีก1เม็ดนี่ทั้งหมดเข้ากองเพชรนะครับ จากนั้นผมก็จะได้การ์ดใบนี้มาไว้ที่ตัวเองเนาะการ์ดใบนี้ทำอะไรได้การ์ดใบนี้เท่ากับว่าผมมีสีดำอีก1เม็ดติดตัวไว้เลย อย่างเช่นถ้าผมจะซื้อการ์ดใบนี้ ผมต้องใช้เพชรสีแดง5เม็ดเพชรสีดำ3เม็ดถ้าผมมีเพชรสีดำแบบนี้ และผมก็มีเพชรสีแดงแบบนี้นะครับ ผมสามารถซื้อการ์ดใบนี้ได้เลย1 2 3 4 5นะแล้วก็สีดำ1 2แล้วก็การ์ดใบนี้แต่ว่าการ์ดใบนี้เราไม่ต้องจ่ายกลับเข้าไปที่กองนะ เราก็ทิ้งแค่นี้ จ่ายเพชรคืนแค่นี้พอเนาะ แล้วเราก็จะได้การ์ดใบนี้มา การ์ดใบนี้ก็คือเราก็จะได้2แต้มแล้วก็ได้เพชรสีขาวติดตัวเราไว้เลย1เม็ดตอนนี้ความสามารถของผมก็คือมีเพชรสีดำอยู่ที่ตัว1เม็ดเพชรสีขาวอยู่ที่ตัว1เม็ดแบบนี้เลยนะครับ เมื่อไหร่ที่ผมอยากจะซื้อการ์ดใบเนี่ย สมมุติผมอยากจะซื้อการ์ดใบนี้การ์ดใบนี้ใช้เพชรสีขาว3เม็ดใช่ไหมครับสมมุติแล้วก็ผม เข้าตาผมเนี่ยผมหยิบขาวมา2เม็ดปุ๊บก็จะตาท่านอื่นพอตาคนอื่นเสร็จแล้วพอวนกลับมาที่ผมเนี่ยผมสามารถซื้อการ์ดใบนี้ได้เลยนะเพราะว่าผมมีสีขาวอยู่ตรงนี้1เม็ดแล้วแล้วก็มีสีเพชรสีขาวอยู่นี้2เม็ดเนาะก็จะเป็น3เม็ดผมก็หยิบอันนี้ได้เลยแล้วก็จ่ายอันนี้คืนกอง นี่แบบนี้อันนี้คือการซื้อการ์ด แล้วก็ หมดแล้วคือแค่นี้เลย action มีแค่4 action เลือกทำ1 action จาก4 action ที่ผมบอกเมื่อกี้ แล้วก็ มาอธิบาย ความสามารถของ การ์ด เพชรสี ทองนิดนึงแล้วกันสมมุติว่าผมจะซื้ออันนี้ ผมจะซื้อการ์ดใบนี้นะ การ์ดใบนี้ให้1แต้มแล้วก็ให้เพชรสีฟ้า1เม็ดเนาะ ให้เพชรสีฟ้าไม่ใช่ว่าพอเราซื้อแล้วเราหยิบเม็ดสีฟ้านะก็คือวางการ์ดไว้ตรงนี้แหละวางไว้ที่เรานี่แหละมันก็จะมีเม็ดสีฟ้าติดตัวอย่างนี้สมมุติว่าผมอยากซื้อการ์ดใบนี้ ผมหยิบแดงมาเท่านี้แหละ แล้วผมมีเพชรสีทองอยู่1เม็ดเนี่ยผมสามารถซื้อการ์ดใบนี้ได้ก็ใช้สีทองแทนสีแดงอย่างเงี้ยครับ1 2 3 4ก็ซื้อแบบนี้ได้อันนี้ความสามารถของ เพชรสีทองเนาะแล้วก็ เรามาพูดถึง การหยิบเพชรสีทองอีกหน่อยดีกว่า เวลาเราหยิบเพชรสีทองแล้วเนี่ยต้องอย่าลืมว่าเวลาเราหยิบทุกครั้งเนี่ยเราต้องจองการ์ดทุกครั้งเมื่อไหร่ที่เราจองครบ3ใบ จองครบ3ใบโดยที่ยังไม่ได้ซื้อการ์ดนั้นเนี่ย เราจะไม่สามารถจองได้แล้วยกตัวอย่างว่าสมมติผมจอง การ์ดไว้แบบนี้ นี่ ผมจองการ์ดไว้แบบนี้นะแต่ว่าเราสามารถเอาเพชรออกมาใช้ได้เลยนะครับ เวลาเล่นเนี่ย พื้นที่ผมก็จะประมาณนี้เลย กางออกไปแบบนี้แล้วก็เพชรก็อยู่แบบนี้เลย นี่สมมติเวลาเล่นเนาะเวลาเล่นจริงๆมันจะเป็นแบบนี้ เปิดใบใหม่ก่อน ชึบเปิดออกมาเนี่ยพื้นที่ผมจะประมาณนี้เลย คือฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่จองเอาไว้ฝั่งนี้คือเป็นฝั่งที่ เราได้มาแล้วเนาะ จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราจองครบ3ใบแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถจองได้อีกนอกจากเราจะซื้อใบที่เราจองมาก่อนอย่างเช่นตอนนี้ผมไม่สามารถหยิบเพชรสีทองได้แล้วเพราะว่าเงื่อนไขการหยิบเพชรสีทองเนี่ย ผมต้องหยิบเพชรแล้วจอง1ใบใช่ไหมแต่ว่า limit อ่ะมันได้แค่3ใบ เพราะนั้นมันจะไม่สามารถหยิบเพชรสีทองได้แล้วเราจะทำไงถึงจะสามารถหยิบเพชรสีทองได้ก็คือเราซื้อการ์ดใบนี้สมมุติว่ามีเหรียญครบหมดแล้วกันผมก็จ่ายเหรียญตามไปจ่ายเหรียญเข้ากองทิ้งไป จ่ายเหรียญเข้ากองเพชรไปแล้วก็ผมก็จะเอา การ์ดใบเนี้ยที่เราซื้อแล้วเนี่ยมาไว้ฝั่งนี้ แบบนี้เป็นต้นนะครับและจากนั้นตาหน้าเนี่ยเราก็สามารถหยิบเพชรสีทองอีกครั้งหนึ่งได้แล้ว แบบนี้นะครับ เกมเนี้ย แล้วก็เกมนี้นะครับเราจะมีเพชรอยู่ที่ตัวเราได้ไม่เกิน10เม็ดนะครับผมอย่างเช่นถ้าสมมติผม มีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นี่กี่เม็ดแล้วเอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สมมุติว่าผมมีเพชรครบ10เม็ดแล้ว ตาหน้าพอถึงตาผมแล้วเนี่ยสมมุติผมซื้อการ์ดไม่ได้เลยผม ในเมื่อซื้อการ์ดไม่ได้เราก็ต้องหยิบเพชร เวลาเราหยิบเพชรเนี่ยเราสามารถหยิบแบบเดิมได้เลยหยิบมาแล้วเราต้องคืนเพชรกลับไปให้เราเหลือ10เม็ด เหมือนเดิมเท่านั้นนะครับอย่างเช่นผมหยิบมาแบบนี้ แล้วผมก็คืนสีแดงสีฟ้า แบบนี้ไป เราก็ยังจะมี10เม็ดเหมือนเดิมเพราะว่าเพชรอยู่ติดตัวเราได้ไม่เกิน10เม็ดนะครับอันนี้ ผู้เล่นใหม่ๆก็อาจจะลืมตรงนี้ไป เพราะว่าแบบหยิบเพชรกันเพลินอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเวลากฎมันบอกว่าเวลาเรา หยิบเพชรมาเนี่ยเราต้องวางให้คนอื่นเห็นด้วยว่าเรามีเพชรกี่เม็ดเนาะแล้วก็การจอง กลับมาถึงการจองใหม่การจองเราสามารถจอง การ์ดที่คว่ำอยู่ได้ด้วยนะครับสมมุติว่าเราจองการ์ดใบนี้ปกติแล้วอะเวลาเราจองใบนี้เพื่อนก็จะเห็นแล้วว่าอ๋อตาเดี๋ยวเวลาเขาเล่นเนี่ยเขาก็จะพยายามซื้อการ์ดใบนี้ แต่ว่าถ้าเราจองการ์ดใบข้างบนเนี่ยครับ เราสามารถแอบเอาไว้แล้วเราดูเองอ๋อแล้วก็วางคว่ำไว้ได้เนาะ วางคว่ำเอาไว้โดยไม่ต้องเปิดให้คนอื่นรู้ได้ว่าเราจะหยิบเพชรอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือการจอง มีแค่นี้เองใครครบ15แต้มก่อนชนะไปแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าเมื่อชนะ แต้มเท่ากันเนี่ยใครมีการ์ดอยู่กับตัวเราน้อย ใครมีการ์ดอยู่กับตัวเราเนี่ยน้อยสุดคนนั้นก็ชนะ ถ้าแต้มเท่ากันนะครับ มีอะไรตกหล่นไหมเอ่ย ส่วนมากการ์ดเลเวล1เนาะการ์ดเลเวล1ก็จะมีคะแนน1แต้มหรือว่าไม่มีคะแนนเลยนะครับเนี่ยการ์ดเลเวล1จะมีคะแนน1แต้มหรือไม่มีเลยการ์ดเลเวล2ก็คือจะมีคะแนนตั้งแต่2แต้ม1แต้ม3แต้มขึ้นไปนะครับแล้วก็ การ์ดเลเวล3เนี่ยก็จะมี3แต้ม4แต้ม5แต้มเนาะ แค่นี้เองครับเกมคาเพชร แล้วก็จริงๆมันสามารถตัดกันได้เพราะว่าเวลาเราเล่นกันเนี่ยเราสามารถว่าเราจะเห็นว่าเอ้ย ผู้เล่นคนอื่นเขาจะซื้อการ์ดใบไหนนะ เราสามารถใช้เพชรสีทองเนี่ย ตัดการ์ดเขาได้นะครับสมมุติว่าเราเห็นว่าเอ้ย เดี๋ยวตาหน้าเขาจะซื้อใบนี้และ ผมทำอะไรไม่ได้เงี้ยผม ใช้เพชรสีทองจองใบนี้มาเลยก็ตัดแผนของเขาแผนของเขาก็ต้องเปลี่ยนไปเลยโอ้ตอนผมเล่นกับลูกชายนี่ จ้องจะ ตัดผมกันอย่างเดียวเลยก็มีนะครับ เขาอยากชนะบ้างอะไรเงี้ยก็ ลุมบ้างก็มี โดนลุมว่าเอ้ยป๊าเก็บเพชรจะครบแล้วนะป๊าเขาจะซื้ออันนี้เขาจะครบ15แต้มแล้วเขาก็ ช่วยกัน จองสีทองเอาสีทองตัดการ์ดผมหรือว่ามันก็สามารถแบบ กักเพชรได้ด้วยนะแบบ แต่ว่ากักมันก็ไม่ใช่ทางที่ดีเสมอไปเพราะว่าตัวเราก็อาจจะซื้อเพชรไม่ได้ แล้วก็เมื่อกี้ผมลืมเลย มันจะมีตัวพ่อค้าด้วยนี่พ่อค้า เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันปกติแล้ววางไว้ตรงนี้เนาะ วางไว้ให้ทุกคนเห็น ก็คือพ่อค้าเนี่ยเราใช้เพชรซื้อไม่ได้นะครับ พ่อค้าเนี่ยเมื่อไหร่ที่เรามีการ์ด สีดำ3ใบสีแดง3ใบสีขาว3ใบ อย่างแบบนี้สมมุติใบนี้นะครับ เอาใบไหนดีนะเอาใบนี้แล้วกันอะ สมมุติผมซื้อการ์ดใบนี้มาแล้วซื้อมาแบบนี้เนาะ แบบนี้แบบนี้แบบนี้สีดำ3ใบ สีขาว3ใบอะสีขาว3ใบอย่างนี้ แล้วก็สีดำ3ใบอย่างนี้ อันนี้ เมื่อไหร่ที่ผมมีการ์ด3ใบครบตามเงื่อนไขที่มันบอกแล้วเนี่ย ผมจะได้ พ่อค้าคนนี้เข้ามาเลยนะไม่ต้องซื้อนะสมมุติว่าอ่ะมันอยู่แบบนี้ใช่ไหมตานี้ การ์ดใบนี้ยังไม่มี ตานี้ผมซื้อการ์ดใบนี้ได้เนี่ยผมก็จ่ายสีขาว1สีน้ำเงิน4สีเขียว2ใช่ไหมพอผมซื้อการ์ดใบนี้ปุ๊บแล้วมันครบแล้วเนี่ย ผมจะหยิบอันนี้มาได้ทันทีเลยนะมันก็จะเท่ากับมี3แต้มแต่ว่าเราจะไม่ได้เพชรอะไรเนาะ ก็จะมี3แต้มไว้แค่นั้นเองอันนี้คือท้ายพ่อค้าหรือการ์ดพ่อค้านั่นเองนะครับมันก็จะมีอยู่ในกล่องอยู่ หลายตัวอยู่ก็สับๆออกมาแล้วก็วาง4อัน แบบนี้นะครับเมื่อหยิบไปแล้วเนี่ยมันจะไม่เติมนะครับหมดแล้วก็คือหมดเลย อันนี้เนาะ วิธีเล่นก็มีประมาณนี้แล้วครับเท่านี้ ถ้ามีอะไรตกหล่นก็เดี๋ยวไว้คราวหลังผมจะอัดคลิปที่ เล่นกับลูกชายหรือว่าเล่นกับ คนที่มาเล่นที่ ร้านนี้ให้ดูแล้วกันว่าเล่นมันก็จะประมาณไหนเนาะ สวัสดีครับ